โอ้โห วันนี้คุณสามีเห็นหิมะมันเยอะเนาะ พาเราขับรถมาใกล้ๆกับภูเขา นะคะใกล้ๆบ้านเนี่ยนะคะสวยมากเลยค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ โอ้โห วันนี้คุณสามีเห็นหิมะมันเยอะเนาะ พาเราขับรถมาใกล้ๆกับภูเขา นะคะใกล้ๆบ้านเนี่ยนะคะสวยมากเลยค่ะตอนนี้ มันตกเยอะจริงๆค่ะ โอ้โห นะไปไหนก็เต็มไปหมด นี่บนกิ่งไม้นะคะ บนกิ่งไม้คือหนามากเลยค่ะ โอ้โห นานมากแล้วนะไม่ได้เจอหิมะแบบขนาดนี้ค่ะ แต่แอบเสียดายสักนิดนึงนะคะหิมะมันตกตอนกลางคืน นะคะถ้ามันตกกลางวันแล้วเราจะแบบถือสวยมากกว่านี้อีก นี่มันยังไม่หยุดตกเลยนะคะเนี่ยเยอะมากดูสิ เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนไปหมดเลย นะ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆไม่ได้เยอะเล่นๆ นี่ค่ะบนต้นสนนะเนี่ย นะรถขึ้นไปไม่ไหวค่ะเพราะว่าหิมะมันตกเยอะนะคะ ก็เลยมาอยู่ข้างๆในสวนข้างๆบ้านนี่ค่ะโอ้โห สวยมากนะคะ ดูสิ รถวิ่งไป เนี่ย หนามากเลย เตะหิมะนี่คือไม่เห็นไอ้นี่เลยค่ะ นะ สวยจริงๆ โอ้โห เยอะมากหนามากนะคะ ครึ่งหน้าแข้งเลยเมื่อกี้ ถ่ายไปก็มือสั่นไปหนาว โอ้โห ถ่ายสวนในบ้านค่ะ สวยจริงๆ เยอะมาก โอ้โห เนี่ย เหยียบลงไปนี่ก็คือ ไม่เห็นรองเท้าเลยค่ะ หิมะท่วม นี่ค่ะ ถ่ายจากที่สูงให้ดูนะคะ ตอนนี้น้อง ปั้นหิมะกันอยู่ กระโดดเหยงเหยงเหยงเล่นกันอยู่ข้างล่างสองพี่น้องเขา ลูกๆนะคะเขาก็ลงมาเล่นหิมะกันสามพี่น้องเขา แต่เขาไม่ยอมให้แม่ถ่ายรูป นี่ค่ะ โอ้โห หิมะเยอะยิ่งกว่าตอนคริสต์มาสอีก นะหนามากๆเลย แต่ที่แน่ๆก็คือเย็นมากๆเหมือนกันนะ โอ้โห ดูสิ หนามาก เด็กๆมาปั้นนะคะตุ๊กตาหิมะกันอยู่ สวยจริงๆ ตกถึงประมาณเช้าค่ะ แต่ว่าถ้าแดดออก นะคะ บนต้นไม้ก็น่าจะ ละลายนะคะ โอ้โห นี่บรรยากาศ โอ้โห โอเคนะคะ เย็นมากๆเลย นะ ชมหิมะแบบ ดูเสียนี่เหยียบลงไปนี่จมเท้าเลยเห็นปะ เนี่ย คือพูดง่ายๆคือมันหนามาก นี่ต้นสน โอ้โห โอเคค่ะ นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ เสียดายหน่อยที่มันตกกลางคืน ถ้าเป็นกลางวันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ